สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกๆคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพี่น้องในช่องทาง YouTube ที่ทำ YouTube ด้วยกันนะครับผม ก็คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่สิบนะครับเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับมัดรวมสามนอยนะครับผม ก็สำหรับนะครับเมื่อวานนี้ในโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆก็ถือว่ามาตรงๆเน้นๆเลยนะครับตัวรูดนะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับผมขออนุญาตไม่ไม่สรุปผลนะครับวันนี้เนาะนะครับ ก็ รีบนะครับพี่ต้องขอโทษด้วยนะครับว่าติดธุระนะครับเนาะวันนี้ไอ้น้องๆที่ทำงานลานะครับสองคนเลยนะครับก็ต้องรีบไป รับงานนะครับพี่ๆเนาะ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนพี่ๆไว้เช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับทำมาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมแล้วก็นะครับขอนะครับแนะนำสำหรับใครที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับผมเนาะบ้านขุมทองนาคานะครับก็เป็นผู้สนับสนุนช่องแนวทางหวยลาวบ่าวหลองนะครับก็ใครสนใจนะครับก็เข้าไป จิ้มลิงก์นะครับสอบถามน้องแอดมินได้นะครับบ้านขุมทองนาคานะครับเดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับพี่ๆก็มีพี่ๆเนาะครับที่คอมเมนต์เข้ามาเมื่อวานนี้ก็ มีโชคลาภทั้งแนวทางหวยหุ้นนิเคอิ แนวทางหวยฮานอยแล้วก็แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับที่ในบ้านขุมทองนาคาก็ดีใจด้วยนะครับเนาะดีใจด้วยนะครับเปลี่ยนบ้านแล้วอาจจะเฮงๆปังๆนะครับผม เมื่อวานนี้นะครับผมเอาที่ เอาเข้าเอาเอาตัวที่เข้าเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็มีหนึ่งคู่ที่เข้านะครับก็คือเจ็ดสิบเนาะ น่าจะในรอบปกตินะครับเมื่อวานนี้นะครับก็ถือว่าเดินดีนะครับในสูตรเนี้ยพี่ๆถ้าใครติดตามก็น่าจะรับรู้ได้นะครับก็ถือว่าเดินดี นะครับถ้ามาตรงๆแบบนี้เนาะผมเน้นให้สี่คู่ถ้าเกิดใครตามสี่คู่เนี่ยผมว่าก็โอเคนะครับพี่ๆ นะครับก็มัดรวมเนาะมัดรวมสามนอยนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับในโค้งสุดท้ายนะครับ ตารางยังไม่ได้เขียนเลยนะครับพี่ๆเดี๋ยวขออนุญาตเขียนตารางแป๊บหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกนะครับวันนี้ติดธุระนะครับผม วันนี้ติดธุระ ก็อาจจะทำรีบๆนิดหนึ่งนะครับพี่น้องต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่เลยนะครับประมาณนี้นะครับ ตัวเด่นนะครับในตารางวันนี้นะครับที่ผมจะให้ไปนะครับพี่ๆ ตารางวันนี้ผมให้ไปที่เลขเก้านะครับ เลขห้า เลขสองนะครับ เลขเจ็ด เลขศูนย์ แล้วก็เลขหกนะครับอันนี้เลขหกนะครับพี่ต้องขอโทษด้วยนะครับ เลขสองเลขห้าเลขเก้าเลขหกเลขศูนย์เลขเจ็ดนะครับผม ส่วนในตัววิ่งลูดนะครับวันนี้ในโค้งสุดท้ายนะครับ ตัววิ่งลูดในโค้งสุดท้าย ผมให้ไปที่ สองนะครับ ลูดไปที่เก้านะครับพี่ๆเนาะ ก็จับคู่สองก็จะมี สองศูนย์นะครับ สองห้า สองหก สองเจ็ดนะครับผม แล้วก็เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดนะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นตัวเจาะที่ผมจะให้ไปนะครับก็จะมี สองห้านะครับ สองเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าหกนะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมตัวเด่นเนาะก็จะเป็นในเก้า เก้ากับสองนะครับ ถ้าใครไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้นะครับ หรือก็ลองพิจารณาในเลขตารางได้นะครับผมเนาะก็ถือว่ามาบ่อยนะครับเนาะสามตัวด้วยนะครับ ก็ลองพิจารณาดู ส่วนหลักร้อย หลักร้อยผมให้ไปที่ ให้ไปที่เลขห้านะครับพี่ๆก็จะเป็นห้าสองเจ็ด ห้า เก้าศูนย์ นะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าเกิดใครชอบนะครับสามตัวก็ลองยืนจับสองเก้ายืนนะครับก็สองเก้าศูนย์ สองเก้าห้า สองเก้าหก สองเก้าเจ็ดนะครับได้นะครับประมาณนี้เพราะว่า มาแบบนี้น่าจะสองงวดนะครับสองงวดหรือสามงวดถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเนาะก็ลองพิจารณาดูนะครับพี่ๆอาจจะชอบตัวเลขไม่ตรงกันนะครับเนาะ นะครับก็ขอให้มาเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับผมก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกนะครับบ้านขุมทองนาคานะครับใครได้เลขเด็ดเลขเด่นไปแล้วไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็ลอง จิ้มลิงก์เข้าไปนะครับบ้านขุมทองนาคาสอบถามน้องแอดมินได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพี่ๆทุกๆคนนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมกับสวัสดีครับ